ไฮไฮสวัสดีค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยวไก่อีกแล้วเมนูประจำบ้านของเรานะคะ น้ำซุปก็จะใส่ผักกาดขาวแล้วก็มะระเข้าไปด้วย สีสันน่าทานไหมคะ มีเลือดไก่ด้วยนะคะ มีโครงไก่ตุ๋นมีหมูตุ๋นนะคะ จัดเต็มไหมเอ่ย แม้ว่าหมดเยอะกว่าไปกินที่ร้านนะ แต่ว่าทำแล้วลูกชอบสามีชอบ แม่ก็หายเหนื่อยนะคะ น้องซันเดย์เป็นเด็กชอบทานเส้นนะคะ ไม่ค่อยชอบทานข้าว แบบว่าชอบกินเส้นนะคะ คือถ้าได้กินเส้นจะมีความสุขมาก แต่แม่ก็พยายามไม่ให้ได้ได้กินมาม่าบ่อยๆนะคะ ให้กินประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะ ถ้าเป็นมาม่า อันนี้ของน้องเขากินหมดแล้ว บ๊ายบาย